โอเค
สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีใส่จุกลมยางเนาะ เราจะใส่มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ก็ได้เนาะถ้ามอเตอร์ไซค์อยู่ที่250นะครับจะได้2อัน ถ้ารถยนต์จะอยู่ที่400บาทนะครับจะได้4อันอันนี้ของแท้เนาะของไต้หวัน อย่างนี้เลยไต้หวันนี้ของแท้จริง เรามาสอนวิธีการใส่กันนะครับ เดี๋ยวเราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้แรงดันอยู่ที่32นะครับ รถทั่วไปจะเติมที่32เนาะ32หมายความว่าสมมติเราใส่ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีใส่นะครับ ขั้นแรกหมุนนี้ออกนะครับผมจุกนี้หมุนออก จุกออก แล้วก็ที่จริงต้องใช้จาระบีนะอันนี้เป็นซิลิโคนเนาะ หมุนฉีดไว้ เดี๋ยวผมจะสอนตรงนี้นะครับ สมมุติเราใส่จุกยางมันจะมีนะครับสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับ ถ้าสีเขียวนะก็คือลมยางปกติก็คือ32ปอนด์เนาะถ้าสีเหลืองก็คือ มันเริ่มต่ำกว่า32แล้วมันจะเหลือประมาณ30หรือว่า28เนาะ อันนี้ก็คือควรเติมอันนี้สีเขียวปกติมันจะเป็น สีเขียวเลยจุกจะเป็นสีเขียวเลย แต่ถ้ามันเป็นสีแดงเมื่อไหร่นะครับ สีแดงขึ้นเมื่อไหร่ปุ๊บ แสดงว่าควรเติมละอันนี้อ่อนสุดๆละเนาะ ก็สังเกตได้ง่ายก็คือว่าลมยางเราอ่อนไหมเวลาขี่รถไปเนาะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเนาะจะสอนวิธีใส่ ขั้นแรกนะครับดูวงแหวนตรงนี้นะครับ ต้องเอาวงแหวนตรงนี้ใส่ไปก่อนนะ ง่ายเลยที่จริงต้องใช้จาระบีนะครับ นี่ผมใช้ซิลิโคนเนาะ ขันเข้าไปให้สุดนะครับ เราจะใช้เนี่ยมันจะแถมมาให้ด้วยนะเราจะขัน ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ขันไปสุดปุ๊บ นี่ครับจุกลม ถ่ายมือไปหน่อย ลมมันนี่ของแท้นะครับเขียนว่า32ปอนด์ เห็นไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
32นะครับ เดี๋ยวผมจะขันเข้าไปนะครับอันนี้เราใส่เข้าไปสุดเนาะแหวนใส่ก่อน และอันนี้ก็เดี๋ยวผมฉีดเจลบีก่อน หมุนเข้าไปให้สุดนะครับ อันนี้สุดแล้วนะครับ สุดแล้วดูระยะตรงนี้นะครับ แหวนอยู่สุดแต่แหวน แล้วเมื่อกี้เราใส่ไปในสุดเนาะแล้วนี่หมุนเข้าไปสุดตึ๊กปุ๊บ ห้ามขันตัวนี้นะครับตัวที่จุก จากนั้นเราก็จะหมุนแหวนออกมานะครับคลายมันออกมาแหวนที่เราใส่วันแรก ออกมาปุ๊บ ล็อกมันขึ้นมานะครับให้มัน ล็อกไว้นะครับ เราก็จะหมุนตัวนี้ออกไม่ได้ละ นี่ความแรง สีเขียวนะครับปกตินะครับ สีเขียวปกติ นี่เป็นสีเขียว ถ้าสีเหลืองขึ้นก็คือเริ่มอ่อนแล้วแต่ถ้าสีแดงขึ้น ก็ต้องไปเติมละ โอเควันนี้สอนแค่นี้ครับไปเลย